ห้า สิ่งให้เขารักคุณมากขึ้น สวัสดีครับ ผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกครับ see the movie he wants นะครับหมายถึงให้เราอะพาเขาไปดูหนังที่เขาชอบนะครับหรือดู Netflix ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับดูหนังที่เขาชอบครับเพราะว่าการที่เขาดูหนังที่เขาชอบนะครับมันทำให้เขารู้สึกมีความสุขแล้วใครอยู่ข้างเขาคือเราถูกปะดังนั้นมันเป็นเทคนิค เอ็น แอล พี ครับเป็นการฝังสมองให้เขาอะรู้สึกดีกับหน้าของเรานะครับคือเราเสนอหน้าเวลาเขาอารมณ์ดี ก็คือพาเขาไปดูหนังที่เขาชอบนั่นเองนะครับเขาก็จะอารมณ์ดีเนาะแล้วเราอยู่ข้างเขาเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับคุณแล้วมีความสุขจริง ๆ แล้วเราเป็นคนสร้างฉากขึ้นมาเองครับ ข้อที่ สอง ครับ surprise him with favorite lunch นะครับหมายถึงให้เราอะนะพาเขาไปทานข้าวอาหารกลางวันหรืออาหารเย็นก็ได้นะนะครับแบบเซอร์ไพรส์แบบที่ไม่ต้องให้เขารู้ตัวเลยนะเช่นนะครับเออเธอเดี๋ยวมาเป็นเพื่อนฉันช่วยฉันทำตรงนี้หน่อยนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้บอกเขานะพอมาถึงปุ๊บเราพาเขาไปดินเนอร์เลยนะครับแบบดินเนอร์ rooftop อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นล่องเรือนะครับ cruise อย่างเงี้ยนะครับแบบว่าให้เซอร์ไพรส์ไปเลยนะครับการทำเซอร์ไพรส์มันจะทำให้สารโดปามีนหลั่งเนาะซึ่งเป็นสารเสพติดนะครับเป็นตัวเดียวกับเวลาคนเล่นการพนันหรือติดยา มันจะทำให้เขาเสพติดคุณครับการทำเซอร์ไพรส์บ่อยๆ ข้อที่ สาม ครับ spend time with his loved one นะครับ คือให้เราอะใช้เวลากับคนที่เขารักครับ ครอบครัวของเขาเพื่อนฝูงของเขา เขาจะรู้สึกดีมากเลย ถ้าเกิดเราทำแบบนั้น เขารู้สึกว่าเออ คนคนนี้เข้ากับเราได้ว่ะไปกันได้ มีอะไรที่เหมือนกัน เออ มาอยู่กับเพื่อนเขาแล้ว อยู่กับญาติพี่น้องเขาแล้ว เออ รู้สึกเข้ากันได้ มีความสุขแบบนี้นะครับ เขาก็จะถือว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขานะข้อที่ สี่ ครับ check out his interest ครับ ให้เราอะสืบว่าเขาอะมีความชอบความสนใจอะไรบ้าง แล้วก็ให้เราอะคุยกับเขาเรื่องนั้นนะครับ ไม่ใช่คุยเรื่องของเรานะครับ หรือไปคุยเรื่องที่เขาไม่ชอบ คุณต้องทำการบ้านนิดนึงนะ อยากจะให้ลูกค้าซื้อของอะคุณต้องศึกษาความต้องการของลูกค้าก่อน ว่าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วเราก็ทำสินค้าตามที่ลูกค้าชอบ ไม่ใช่ทำสินค้าออกมาแล้วไปยัดคอลูกค้าพยายามให้เขาซื้อเขาไม่ซื้อ คุณจะต้องรู้ความต้องการของลูกค้าก่อนนะครับ ขายน้ำให้คนหิวน้ำมันง่าย ดังนั้นนะครับสืบก่อนนะครับว่าเขาชอบเรื่องอะไรแล้วก็คุยเรื่องนั้นครับ ข้อที่ ห้า ครับ run him a bath อันนี้โอเคอาจจะ intimate นิดนึงคือเป็นแบบว่าช่วงที่แบบว่าเอออาจจะมีอะไรกันแล้วอะไรเงี้ยครับอาจจะโอเค เปิดอ่างน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ลงไปแบบว่านวดให้เขาในอ่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการที่สร้างออกซิโทซินเนาะในการที่เรานวดให้ใครนะครับ ถ้าเกิดเรานวดนะครับ โดยเฉพาะลงไปในน้ำอุ่นเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ออกซิโทซินนะครับหลั่งมากขึ้นเนาะ แล้วออกซิโทซินเป็นสารแห่งความผูกพันนะครับที่ทำให้คนนะผูกพันกันเนาะนะครับ เหมือนกับแม่กับลูกจะไม่มีทางตัดกันได้ เพราะว่าตอนคลอดอะแม่หลั่งสารออกซิโทซินเยอะมาก ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงแม่ไม่มีทางตัดลูกได้ครับ เพราะเป็นสารเคมีแห่งความผูกพันที่หลั่งในสมองครับ ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ